อยากมีผิวใสสุขภาพดีเหมือนเบลล่าค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะ เราก็หาข้อมูลเกี่ยวกับคอลลาเจน เพราะว่าอยากมีผิวที่แข็งแรงค่ะ ผิวสวยดูสุขภาพดีค่ะ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของกระดูกและข้อค่ะ ด้วยวัยด้วยแล้วค่ะ เราก็ไม่สามารถผลิตคอลลาเจนเองได้แล้ว ก็เลยไปเจอวีด้าคอลลาเจนเพียวค่ะที่เซเว่นหาซื้อง่ายมาก ก็ทานมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆ ที่กำลังหาคอลลาเจนทานอยู่ค่ะ อันนี้คือลองด้วยตัวเองจริง ๆนะคะ ผิวเนียนลื่นนุ่มจริง ๆ เลยค่ะ เวลาสัมผัสผิวตัวเองรู้สึกว่าผิวมันละเอียดขึ้นมากอะค่ะ แล้วก็เคล็ดลับวิธีการกินของเรานะคะ เราก็จะโรยไปในอาหารที่เรากินนะคะ ทานง่ายมากไม่คาวเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคอลลาเจนเพียวด้วย 100,000 มิลลิกรัม ดูดซึมง่ายดูแลลึกถึงระดับเซลล์ผิวเลยค่ะสำหรับเรานะคะ ถ้าเป็นอาหารนะคะ เราก็จะโรยไปเลยค่ะ1ซองจุกๆแบบนี้ และก็ก่อนนอนนะคะ เราก็จะทานอีก1ซองนะคะ ชงกับน้ำเปล่า ทานแบบนี้เป็นประจำนะคะ ผิวดีแน่นอนค่ะ ใครที่อยากจะลองทานตามนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ผิวดีขึ้นจริงๆค่ะวีด้าคอลลาเจนเพียว